ครับสำหรับการ mix สัญญาณนะครับ Channel 1 Channel 2 นะครับ ก็กดเมนูครับปุ่มบนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปตรง Setup นะครับ ตั้งค่านะครับ กดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนมาหาข้างล่างครับ ไปหาเมนูที่ชื่อว่า Eleven นะครับ ก็คือเป็นเมนูนะครับ ที่ใช้สำหรับ mix สัญญาณนะครับ ให้มอเตอร์ทำงานสัมพันธ์กันนะครับ กดตกลงนะครับเข้าไปนะครับ Eleven ตอนนี้ off อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดเป็น on นะครับ กด on นะครับ กดปุ่ม up นะครับ เพื่อจะให้ on นะครับ จาก off นะครับเป็น on นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ช่องหนึ่งนะครับ ก็เลือกกด up ค้างไว้ให้เป็น 100% นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ มาที่ Channel 2 ก็กด up ให้เป็น 100% เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็กดตัวยืนยันกดค้างไว้นะเพื่อบันทึกนะครับ บันทึกแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ จะไปดูตรง display นะครับว่ามันทำงานร่วมกันแล้วยังครับ เวลาเลื่อนนะครับ Channel 1 Channel 2 จะหมุนพร้อมกันนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไปหน้าไปหลังนะครับ ไปหน้านะครับ ไปด้วยกันนะครับ ไปหลังไปด้วยกันนะครับ ให้มอเตอร์มันหมุนพร้อมกันนะครับ ไฟก็กระพริบพร้อมกันนะครับ ตามที่เรา บังคับนะครับ ไปหน้าไปหลังนะครับ อันนี้มอเตอร์แกนจักรนะครับ Channel 4 นะครับ ขอบคุณมากครับ